สวัสดีครับ ผมชื่อจิมมี่ครับ รับบทเป็นเพลโตครับ ก็ใช้ได้เลยนะ ความทุกอย่างที่เราคิดไว้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง มันออกมาเป็นอย่างนั้นเลย มันต้องแบบมันต้องไม่ใช่อะไรง่ายๆอยู่แล้วอะแล้วพอแบบพอเรามาเจอแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันยากจริงนะ เราไม่เคยเจอมาก่อน ทั้งเรื่องการเดินทางวิธีการถ่ายทำของพี่ผู้กำกับที่แบบคอยจะบอกเราว่าเป็นยังไงเป็นยังไง ซึ่งแบบเราไม่เคยเจอการถ่ายทำแบบนี้มาก่อนมันเรารู้สึกว่ามันเป็นการถ่ายทำอีกแบบหนึ่งเลยที่เราที่เราไม่ไม่ชินกับมันมากๆตอนนี้นะครับห้าวันที่ผ่านมาก็คือเป็นการปรับตัวอยู่นะครับเป็นการปรับตัวที่ยากมาก เรื่องสภาพแวดแวดล้อมของผมเนี่ยคือไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ชอบลุยชอบอะไรแต่ว่าตอนนี้ติดอยู่อย่างเดียวเลยคือเรื่องแบบ เรื่องการการแสดงหรือการอะไรที่เราพยายามปรับจูนอยู่ตอนนี้ อืม ผมอะเคยตอนที่เล่นซีรีส์เรื่องแรกนะครับ ก็เราเป็นเด็กที่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความคิดหรือไม่ได้มีการที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นเราอยากได้หรือเราอยากอะไร เรามาแสดงเราก็แบบว่า เราเข้าซีนเราก็อยู่ด้วยความแบบว่าไม่ได้กังวลอะไรมาก เราก็เข้าไปเราก็พูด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 พอเราขึ้นเราไปถ่ายที่เกาหลีมาเนี่ย มันกลายเป็นว่าที่เราทำแบบนั้นอะมันทำไม่ได้แล้วครับ การที่แบบเราเข้าไปพูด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 เพราะว่าทุกอย่างมันเกิน limit เราไปหมดแล้วครับ เราต้องเจอภาษาเกาหลี เราต้องเล่นกับคนที่เป็นเกาหลี เราไม่สามารถแค่ว่าคุยปุ๊บรับได้ว่าเขาคือเขาพูดว่าอะไร เพราะว่าเราต้องแปลทุกอย่างเป็นภาษาไทยก่อน เราต้องเข้าใจว่าเขาพูดอะไร มันทำให้ว่าไอ้ตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมต้องทุ่มเทกับงานต้องอะไรกับงานมากกว่านี้ มันถึงจะทำออกมาได้ดี คราวนี้พอกลับมาถ่ายทำที่นี่มาเจอเรื่องเนี้ยมันกลายเป็นว่าผมอะอยากเอาไอ้เด็กคนนั้นอะที่เคยถ่ายซีรีส์เรื่องแรกอะที่มันไม่ได้คิดอะไร ที่มันไม่ได้ ไม่ได้อยากต้องคิดว่างานต้องออกมาดีอย่างไอ้คนนั้นอะกลับมาตอนนี้มากเลย เพราะตอนนี้ผมมีความกดดันสูงมาก อืม แบบว่าเราอยู่ๆเราก็กลายเป็นคนอีกคนหนึ่งไปเลย เราไม่ได้เป็นคนที่ช่างแม่งหรืออะไรอย่างนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันกลายเป็นว่าตอนนี้เรากำลังปรับจูนให้เรากลับกลายเป็นคนเก่าอยู่ อืมสำหรับผมนะผมว่าเราไม่ได้โอเคไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเออเฮ้ยอันเนี้ยเราทำออกมาดี เราทำออกมาได้ดี เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำออกมาได้ไม่ดีเลย เราเราคิดอย่างนี้เลยนะอืมเราแบบตอนนี้เราแทบจะไม่มีความมั่นใจเลยแต่แบบ เราใช้ตอนนี้เราใช้ความความสนุกในการในการที่เราได้มาเจอธรรมชาติ เราใช้ความสนุกในการที่แบบก่อนจะขึ้นมาที่โลนี้เราต้องขึ้นรถที่มันแบบเจอทางหาหรือโหด เราใช้แค่นี้ในการแบบในการเป็นกำลังใจของเราในการที่มาที่นี่มาเล่น เราแบบเออเราทำไปก่อน เราสนุกกับตรงนี้อยู่ การถ่ายทำตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจะให้บทเรียนเราได้เยอะมากสำหรับเด็กคนหนึ่ง น่าจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น วันนี้ก่อนที่จะมาตรงนี้ผมเพิ่งเล่นไปเล่นซีนหนึ่งมา โดยที่เราใช้ทุกสิ่งที่พี่อดัมได้บอกเมื่อคืน เราใช้สิ่งที่พี่ทอมมี่บอกเมื่อคืน แล้วก็ที่พี่ไปบอกเมื่อกี้ วิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามใช้อยู่เมื่อกี้ เรารู้สึกว่าเออเมื่อกี้เราไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะพยายามเล่นให้ได้แบบเมื่อกี้ เรารู้สึกว่าเราสบายในการเล่นแบบเมื่อกี้ อืม จะพยายามปรับจูนอยู่ตอนนี้ แต่รู้สึกว่าอีกหกวันที่เหลือเนี่ย คงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าต้องมันจะลำบากหรืออะไรเลยครับ